ราคานี้งดต่อนะคะ ราคานี้ราคาสุดท้ายนะคะ Toyota Vios Gen 1 ส่วนลด 30,000 บาทจาก 89,000 ไม่ต้องค่ะ คลิปนี้เอาไปแค่ 59,000 บาทเท่านั้น มาดูตัวรถ Vios คันนี้กันเลยนะคะ Vios คันนี้นะคะ แจ้งก่อนเลย ตัวนี้จะเป็นรถเก๋งเกียร์ธรรมดานะคะ สวยเดิมทุกอย่างล้อแม็กเดิมนะคะ การปรับระดับไฟฟ้าตัวรถจะมาในโทนของสีดำ ตัวนี้จะเป็นตัว E นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเท่านั้นนะคะ นี่ด้านท้ายนะคะ ก็จะมีปีกนกด้านหลังแบบนี้ให้นะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ โอ้โห ราคามอไซค์ชัดๆ 59,000 ไม่ตากแดดตากฝน ภายในได้เบาะผ้ากำมะหยี่สวยนะคะ เบาะไม่มีขาดไม่มีชำรุด เป็นการปรับระดับไฟฟ้านะคะ กระจกปรับมองข้างซ้ายขวาไฟฟ้า เช็คระบบไฟระบบแอร์ให้แล้วนะคะ แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปล่อยงบเบาๆ 59,000 เท่านั้นเองค่ะ ตัดสดเท่านั้นนะคะ สนใจดูรถลองรถกับเราได้ทุกวันเลยนะคะ ตัวนี้ก็พร้อมขับใช้งานอ่ะมาต่อหน้าเครื่อง นี่นะคะ หน้าเครื่องแบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่นะคะ หน้าเครื่องสวยๆเดิมๆเลยนะคะ จัดโปรแบบว่าจุกๆนะคะ ส่วนลดลดกระหน่ำ30,000 บาทจาก 89,000 นะคะ คลิปนี้คลิปเดียวเอาไป 59,000 บาทเท่านั้น ถ้าใครสนใจ พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาได้เลยค่ะ